สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะมาดามกรีนเหนือเพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ วันนี้นกพามาชมรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทนะคะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกลางๆนะพื้นที่ขนาด 5 ไร่ ตั้งอยู่บ้านนาศรีกะอางนะคะ ห่างจากจปรถ้าเข้าด้านหน้าก็เพียงแค่ 4 กิโลไปด้านหลังเพียงแค่ 2 กิโล จากตลาดบ้านนาแค่ 12 กิโลนะคะ เดี๋ยวนกจะพาไปชมนะคะ รอบๆบริเวณ รีสอร์ทแห่งนี้มีอะไรกันบ้าง นกรับประกันนะว่าเข้ามาข้างในแล้วก็สวยงามมาก สิ่งก่อสร้างเขาเนี่ยเป็นวัสดุอย่างดีเลยนะคะ ตอกเสาเข็มแน่นหนาเลยนะคะ และที่สำคัญอ่ะวิวเขาล้อมรอบสวยงามเขาชะโงกแบบนี้ เดี๋ยวตามนกมาดูข้างในกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้ารีสอร์ทนะคะ ถ้ามาจากตรงนี้นะคะ ก็มาจากบ้านนานะคะ ประมาณ 12 กิโลถึงแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปจากตรงนี้นะคะ ก็จะไปทางในร้อยโรงเรียนจปรเพียงแค่ 4 กิโลนะคะ เส้นนี้ตรงถนนหลักเรียกว่าถนนโยธาธิการนะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ดูบ้านเลขที่กันค่ะ ค่ะบ้านเลขที่ 234 หมู่ 5 นะคะ อำเภอบ้านนา ตำบลศรีกะอาง จังหวัดนครนายกค่ะ พื้นลานกว้างๆเนี่ยเขาเทด้วยคอนกรีตหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตึกทุกตึกเนี่ย สร้างด้วย ลงเสาเข็ม เท พื้นฐานอย่างดี มีเพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นที่เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ นอกนั้นเป็นตึกที่ก่อสร้าง ด้วยวัสดุพรีเมียมหมดเลยค่ะ ตึกนี้นะคะนี่เนี่ยตึกสีขาวนี้จะเป็นลักษณะ เป็นเปลือยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นคือด้านเป็นด้านหน้า เป็นทางเข้านะคะ มีเพื่อนบ้าน แต่ ข้าง ด้านหน้าทางเข้า แต่เป็นข้างหลังของตึกนะคะ ตึกนี้จะมี 3 ชั้นนะคะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เป็นตึกที่เล่นระดับ นะคะ เล่นระดับเป็นห้องนอนพร้อมห้องน้ำ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ อันนี้เขาให้เช่าเป็นหลังเหมือนกันนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของท่านได้ย้ายมาอยู่เองนะคะ เพื่อเป็นการที่จะได้ดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆข้างๆนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ที่ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วจะเป็นที่สวนเก่า แต่เขามาพัฒนาให้เป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ท แล้วก็กึ่งสวนผลไม้ไปในตัว ทั้งหมดมีกล้องวงจรปิด รอบโรงแรมเลยนะคะ บรรยากาศสงบเงียบนะคะ แต่ว่าอยู่ในชุมชนนะคะ ใกล้กับโรงแรม เขาเรียกอะไรอะ โรงเรียนดาวทองนะคะ ศูนย์ฝึกทหารนะคะ เพียง 2 กิโล แล้วก็โรงเรียนในร้อยจปร.ถ้าเข้าด้านหลังก็เพียงแค่ 2 กิโล ถ้าเข้าด้านหน้าเมื่อกี้นี้ ก็เพียงแค่ 4 กิโล ค่ะ ตอนนี้โซนทางนี้จะเป็นเรียกล็อบบี้หรือ เป็นห้องอาหารนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องอาหารมีทั้งแบบ outdoor แล้วก็ห้องแอร์ เมื่อก่อนนี่ก่อนโควิดเนี่ย ตรงนี้เขาได้เปิดเป็นร้านอาหารเป็นในตัวด้วยนะคะ เนื่องจากพิษโควิดมา 3 ปี เขาก็เลยหยุดไป และที่เนี่ยอาหารอร่อยมากๆเลย จากการที่สำรวจจากชาวบ้านแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาพักมาชิมอาหารที่นี่นะคะ แต่ปัจจุบันแล้วไม่ได้เปิดร้านอาหารแล้ว เปิดแค่เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นล็อบบี้ให้ลูกค้าเข้ามานั่ง ทานอาหาร ทานกาแฟ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องแอร์กันค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องแอร์จะจัดสัมมนาก็ได้นะคะ เป็นสัมมนากลุ่มเล็กๆนะคะ ถ้าจะเป็นกลุ่มใหญ่ก็ด้านบนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ดูข้างล่างกัน ทุกห้องติดแอร์ มีโต๊ะ มีเขาเรียกอะไรอะ จอมอนิเตอร์ อย่างดีเลยนะคะ เป็นพื้นขัดมันนะคะ พื้นปูนขัดมัน เป็นกระจกนะคะ ตรงนี้ก็บรรจุได้ประมาณ 30 คนนะคะ วัสดุ ทั้งหมดโรงแรมนี้นะคะ อุปกรณ์ยังใหม่อยู่ นกให้คะแนนเลยนะคะ 85% ถึง 90% เลยนะคะ เพิ่งจะสร้างเมื่อปี 62 นะคะ ที่นกได้คุยกับท่านเจ้าของ ถ้าจำไม่ผิดนะ 62 หรือ 61 นะคะ ตอนนี้เรามาดูกัน ลืมไปว่าชั้นล่างก็จะมี ห้องน้ำหญิงชายแยกด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างของล็อบบี้หรือห้องอาหารเมื่อกี้นี้ ทางนี้จาก ห้องอาหารเมื่อกี้นี้เข้ามาชั้นบนกันค่ะ บันไดกว้างใหญ่มากเลยค่ะ ข้างบนเนี้ย บรรจุ คนที่จะมาสัมมนา ถ้าเราไม่เอาโต๊ะนะคะ เฉพาะคนที่นั่งเป็นเก้าอี้เรียงเนี่ย ได้ประมาณ100ท่านนะคะ แต่ถ้ามีโต๊ะกลางด้วยก็จะประมาณ60ท่านนะคะ กำลังงามเลยนะคะ ข้างหลังนู้นก็จะเป็น ทางหนีไฟ ก่อนไปดูข้างหลังเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีแอร์ล้อมรอบ หลายตัวนะคะ มีจอโปรเจคเตอร์นะคะ มีเวที แล้วก็มีเครื่องขยายเสียง หรืออุปกรณ์การที่จะเขาเรียกอะไร ในการฉายหรือสัมมนา ครบครันนะคะ อันนี้เรามาดูโซนของห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะแบ่งแยกนะคะ เป็นห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงนะคะ เขาทำกึ่งโมเดิร์นกึ่งทันสมัยนะคะ เข้ามาแล้ว คือมันดูยังไงก็ เก๋ค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับปูนเปลือยแต่ขัดมันนะคะ ดูยังไงก็คือคลาสสิกนะคะ แล้วก็กิ๊บเก๋เลยค่ะ ฝั่งส่วนนี้จะเป็นของห้องน้ำชายนะคะ เมื่อกี้ห้องน้ำหญิงมาแล้ว อันนี้ห้องน้ำชายจะมีรูปผู้ชายนะคะ นี่ส่วนด้านนี้จะเป็นเขาเรียกบันไดหนีไฟที่นกแจ้งให้ทราบเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงบันไดหนีไฟนะคะ คือเขาวาง ถูกต้อง ของ เขาเรียกอะไรโรงแรมนะคะ มีใบประกอบการเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้จะเห็นบ้าน ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ ให้เช่าเป็นหลังได้ อันนี้มาโซนด้านหน้าค่ะ โซนด้านหน้าที่นกแจ้งนะคะ ว่าจะมีบ้านเป็นหลัง มีเพียงแค่3หลังเท่านั้นที่เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ อันนี้จะเป็น1ห้องนอน 1ห้องน้ำพร้อมอุปกรณ์ครบครันของรีสอร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านกึ่งรีสอร์ทที่ให้เช่าเป็นหลังนะคะ มีเพียงแค่3หลังเท่านั้นที่เป็นบ้านน็อกดาวน์ นอกนั้นก็จะเป็นบ้านโครงสร้างที่ ถาวรนะคะ เห็นวิวเขานั่งตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านสีฟ้านะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้เวที แล้วก็เห็นวิวเขาชัดเจน ส่วนด้านในนี้เป็นภายในห้อง อันนี้จะเป็นห้องของโซนบ้านน็อกดาวน์ 1ห้องนอนห้องน้ำพร้อมอุปกรณ์ของ รีสอร์ทครบครันหมดเลย ห้องน้ำเขาก็จะแยกนะคะ เป็นโซนอาบน้ำกับโซนห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ครบเลยค่ะ ครบอุปกรณ์ครบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ภายนอกนะคะ รวมๆเป็นภายนอก อันนี้ตึกสัมมนาที่เราขึ้นไปดูมากันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะที่ตรงนี้มีทั้งหมด 5 ไร่ 13 อาคาร 19 ตึก เจ้าของขายยกแปลงเพียงแค่ 28 ล้าน โฉนดคุดแดง รวมภาษีรวมโอน ราคาสามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังของ โรงแรมหรือรีสอร์ทนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางสำหรับว่าคนที่ จะมาใช้บริการกางเต็นท์ในสวนนะคะ หรือว่ามาใช้บริการห้องอาหารนะคะ ก็สามารถที่ จะมาใช้ห้องน้ำกลางตรงนี้ได้ ห้องน้ำกลางตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งตึกเลยนะคะ แยกเป็นโซนชายและหญิงเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโซนฝ่ายผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนะคะ เขาก็จะแยกไว้ให้แบบนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนผู้หญิง ฝั่งนี้เป็นโซนผู้ชาย แยกชายหญิง มีพัดลม มี อ่างล้างมือ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะคะ แยกเป็นสัดส่วน ที่นี่เขาทำเป็นสัดส่วน ได้สวยจริงๆค่ะ คือหญิงก็ส่วนหญิงชายก็ส่วนชายนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เข้ามาหลังจากห้องน้ำเข้ามาก็คือจะเป็นสวนแล้วนะคะ ขอบเขตของแปลงนี้หรือโรงแรมรีสอร์ทนี้นะคะ
พี่มาดี
จะล้อมรั้ว
หนูป้ามาดีลูก
สี่ด้านเรียบร้อยชัดเจนนะคะ เป็นแนวขอบสีชมพูล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ้ยมันมาแล้วกัดไหมอ่ะ
เป็นบริเวณที่ชัดเจนมาก
ติ๊ก
ๆเนี่ยค่ะด้านหลังก็จะทำเป็นสวน
ดุกดิก นะ
แล้วก็จะทำเป็นขุดบ่อล้อมรอบสวนเพื่อให้ลูกค้า
กลัว
สามารถมากางเต็นท์ ถ้าอยากจะทำแบบนอกเป็นแนวแบบ
นี่คือมะม่วงเนาะ
outdoor นะคะ มาปิ้งย่างได้นะคะ
แล้วนู่นบ้านอีกหลังนึงใช่ไหม
มีโซนห้องน้ำส่วนกลาง เมื่อกี้นี้ที่ไปถ่ายทำให้ดูนะคะ ด้านนี้เราก็จะเข้ามาดู หลังจากสวนมาทางนี้ก็จะเป็นแถบโซนด้านหลังเป็นสุดที่เป็นกำแพงด้านหลังแล้วนะคะ โซนตรงนี้ จะมีบ้านพักนะคะของท่านเจ้าของนะคะ เป็นบ้านแฝดนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า เป็น ที่เก็บแท้งน้ำ 3 ชั้นเลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะที่เก็บน้ำ และก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ต้นยางเขาเรียกว่ายางนาต้นคู่มีอายุหลายสิบปีแล้วค่ะ สูงสง่าสวยงามมากเลยค่ะ และเป็นต้นคู่ด้วยนะคะ ลูกค้าเข้ามานี่เห็นแล้วแบบว่า อึ้งอลังการสวยใหญ่โตมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่น้องบอกว่าเป็นแท้งเก็บน้ำ3ชั้นเลย เก็บน้ำนะคะ เอาไว้มาใช้จ่ายในโรงแรมรีสอร์ท ส่วนตรงนี้คือบ้านแฝดนะคะ เป็นของท่านเจ้าของ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังเลยนะคะ และด้านหน้าของบ้านก็จะเป็นสวนนะคะ
โอ้เหรอ อืม
อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ประตูด้านหลังที่นกแจ้งว่า สามารถไปโรงเรียนในร้อยจปรตรงนี้นะคะ ไปจปรเพียงแค่2 กิโลนะคะ
มะม่วงอะไรคะมะม่วงมันเหรอ
หรือเราจะเข้าออกทางนี้ก็ได้นะคะ
โอ้ชอบคนนั้น อ๋อในบ้านช่างแอร์อยู่ใช่ไหม
ใช่ช่างแอร์
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็น2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
เข้าไปเลยรถถังไม่ต้องมา
ตอนนี้มีคนเช่ารายเดือนอยู่นะคะ
ริมรั้วก็จะเป็นมะยงชิด
เจ้าของให้เช่ารายเดือนนะคะ
เก็บได้ทุกปี
ตอนนี้ก็ยังมีรายได้ตลอดเลยหลังนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับโซนของเจ้าของ เขาจะออกทางด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าโรงจอดรถอยู่โซนด้านหลังได้ หากลูกค้า จะมา ก็เรียกอะไรมาพักโซนด้านหลังก็มีที่จอดรถเข้าด้านหลังได้ โซนด้านหน้าก็มีที่จอดรถ แล้วก็เข้าด้านหน้าได้ อันนี้เป็นภายในสวน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงนานาพันธุ์เลยค่ะ เป็นมะม่วง เขียวเสวย มะม่วง เยอะแยะเลยค่ะ มีหลายพันธุ์มากนะคะ แล้วก็กล้วย แล้วก็ พืชผักสวนครัวนะคะ ที่ท่านเจ้าของได้ปลูกด้วย ได้ขายด้วย เอาไว้ใช้ในครัวเรือนด้วยนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะลูกค้าสวยใช่ไหมคะ ตรงนี้นะอย่าลืมค่ะอยู่บ้านนา- ศรีกะอางนะ พื้นที่สมุด5ไร่นะคะ 5 ไร่เจ้าของขายอยู่ 28 ล้าน ราคาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ราคานี้สามารถคุยเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อแม่นกด่วนๆเลยนะคะ 0827795923 แล้วก็ฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวยแล้วก็เพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นก อย่าลืมนะคะตรงนี้มีทั้งหมดนะคะ 13 หลังนะคะ แล้วก็ 19 ห้องนะคะ มีบ้านเจ้าของเนี่ย3ห้องนอน3ห้องน้ำมีรายเดือนนะคะ 1 หลัง 1 ห้องนอน2ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็หลังใหญ่นี้นะคะ หลังใหญ่นี้3ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็หลังกลางก็คือ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และหลังก็เป็นหลังก็จะมีอย่างละ1ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็โรงแรมตัวนู้นมี 8 ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวนะคะ8หลังนะ8ห้องนะคะใน1หลังตัวนี้นะคะ และด้านหลังก็จะเป็นสวนกว้างๆอีก มีทั้งผลไม้มะยมชิด มะม่วงสารพัดเลยนะคะ แล้วก็ผลไม้หลายอย่างต้นยางนางสวยมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะรีบๆเลยนะคะ ที่สวยๆราคางามๆอย่างเงี้ยติดต่อแม่นกเลยค่ะ วันนี้นกลาไปก่อนค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have.